สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ทางช่องของเราได้มีโอกาส นำเสนอวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมาให้ทุกท่านได้ รับชม เป็นประจำนะครับ ก่อนที่พวกเราจะมารับชมก็ขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนหลักช่องของเรานะครับก็คือพี่ตองร้อยเอ็ดที่มอบพระองค์นี้ให้กับกระผมเพื่อทำคลิปวิดีโอเผยแผ่ บารมีองค์หลวงปู่นะครับมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รับชมนะครับสนใจอยากจะ เช่าบูชาวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ในราคาเป็นกันเองก็สามารถติดต่อที่เบอร์โทรพี่ตองร้อยเอ็ดได้เลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับช่องของเราก็ขอนำเสนอ รุ่นเศรษฐี77เนื้ออัปปาก้าหน้ากากฝาบาทนะครับที่จำนวนการจัดสร้าง 199 เหรียญเท่านั้นนะครับก็เป็นหนึ่งในวัตถุมงคลดีๆขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมาให้ทุกท่านได้รับชมแต่ละรายละเอียดกันนะครับว่าเป็นอย่างไรเราก็จะมีข้อมูล เกี่ยวกับวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่รุ่นนี้เนื้อนี้นะครับก็คือเนื้ออัปปาก้าหน้ากากฝาบาท ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านหลังและก็ขอบตัดนะครับรายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นเส้นขนแมวต่างๆนะครับเราก็พยายามที่จะให้ทุกท่านได้ รับชมแต่ละจุดนะครับก็เป็นวัตถุมงคลดีๆขององค์หลวงปู่นะครับ มารับชมจุดที่เป็นไฮไลท์ของเหรียญ รุ่นนี้กันนะครับก็คือเส้น ขนแมวบนพื้นเหรียญด้านหน้าองค์พระนะครับก็ถือว่าชัดเจนนะครับ ก็เป็น จุดจุดหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำให้กับทุกท่านได้รับชมนะครับเราก็มีรายละเอียดต่างๆลงกล้องในจุดต่างๆให้ทุกท่านได้สังเกต ได้จดจำนะครับแล้วก็ใช้คลิปวิดีโอนี้เป็นคู่มือก่อนที่จะเช่าหาบูชาในอนาคตนะครับก็ทำ คลิปนี้ เพื่อที่จะเผยแผ่บารมีองค์หลวงปู่และก็อีกทางหนึ่งเพื่อที่จะเป็น ความรู้เป็นตัวอย่าง ให้ทุกท่านได้ใช้เป็น ข้อมูลเปรียบเทียบนะครับก่อนที่จะเช่าหาบูชาในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทในรุ่นนี้นะครับช่องของเราก็จะ ทำเรื่องราวเกี่ยวกับวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มาให้ทุกท่านได้รับชมเป็นประจำนะครับทุกรุ่นที่องค์หลวงปู่ ปลุกเสกนะครับเราก็ไม่แยกว่าเป็น รุ่นไหนๆนะครับเราก็จะพยายามทำทุกรุ่นที่องค์หลวงปู่ปลุกเสกผมเชื่อว่าในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ถ้าศรัทธาในองค์หลวงปู่แล้ว นะครับวัตถุมงคลที่องค์หลวงปู่เมตตาปลุกเสกให้ผมถือว่าดีทุกรุ่นนะครับเราก็สามารถที่จะ ใช้ช่องของเรานะครับเป็นข้อมูลก่อนที่จะเช่าหาบูชาวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ มหาศิลาสิริจันโทนะครับ มารับชมรายละเอียดด้านหลังของรุ่นนี้นะครับ ก็คือ เนื้อบาก้าหน้ากากฝาบาตรนะครับที่มีโอกาสได้มาให้ทุกท่านได้ รับชม ด้านหลังนะครับให้ทุกท่านได้สังเกต ดีๆจดจำให้แม่นๆนะครับถ้ายังจำไม่ได้ก็ใช้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการ เปรียบเทียบ ก่อนที่จะเช่าหาบูชานะครับก็ดูเส้นขนแมวตรง พระศิวลีด้านหลังนะครับก็ถือว่ามีความคมชัด นะครับ รายละเอียดต่างๆก็เป็นจุดหนึ่งที่ทางช่องของเราแนะนำให้ทุกท่านได้จดจำนะครับว่านี่เป็นจุดสังเกตของวัตถุมงคลรุ่นนี้ก็คือเศรษฐี77เนื้ออาบาก้าหน้ากากฝาบาตรนะครับจำนวนการจัดสร้างก็199องค์เท่านั้น นะครับก็อยากให้ทุกท่านดูรายละเอียด ของวัตถุมงคล รุ่นนี้เนื้อนี้นะครับเป็น ที่จดจำ ก็มีโอกาสนำพระแท้ๆมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมที่ติดตามช่องของเรา ในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับช่องของเราก็จะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมาแนะนำให้กับทุกท่านอยู่เป็นประจำ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้ทำคลิปใหม่ๆ เผยแผ่บารมีองค์หลวงปู่และก็แนะนำให้กับทุกท่านก็ฝาก ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับท่านก็จะไม่พลาด เรื่องราวดีๆในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่ที่ ช่องของเราก็พยายามทำคลิปวิดีโอนะครับให้ทุกท่านได้รับชมอยู่ เป็นประจำนะครับ ก็มารับชมขอบตัดกันนะครับให้ทุกท่านได้จดจำรายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังเส้นขนแมวบนพื้นเหรียญขอบตัดนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า โชคดีมีความสุขร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกๆท่าน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ